วันนี้รู้สึกชิลมากเลยนะคะ รู้สึกสบายมากๆ สาเหตุเพราะว่าได้ใส่เสื้อที่มันแบบสบายไม่ระคายตัวแล้วก็ดูแบบโอ้แบบสบายอะคุณ ขนาดนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เปิดพัดลมยังรู้สึกแบบชิลมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะ แม่ค้ามีเสื้อมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเสื้อผ้าไหมซิลเป็นเชิ้ตนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตไหมซิลหรือว่าแม่ค้าจะพูดในทุกๆคลิปว่าไหมซิลเนี่ยก็คือใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอเขาจะใช้คำว่าผ้าซิลใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็คือผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ คือคือมันมีความคล้ายคลึงกันมาก อธิบายผ้าไหมญี่ปุ่นก็คือผ้าเขาจะมีความพริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะคุณ ผ้ามีความพริ้วทิ้งตัวบางเบาใส่สบาย แล้วก็ถ้าเป็นบางลายบางสีมันจะมีความเงาๆด้วยนะคะ แต่โทนที่เราได้มารอบนี้มันจะเป็นโทนทึบๆ ดังนั้นอาจจะไม่เห็นความเงาวาวนะคะ ที่แน่คือใส่สบายสีก็ไม่ตกผ้าก็ไม่หดนะคะ รอบนี้ก็คือเป็นปกเชิ้ตอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะ กระดุมหน้ามีกระเป๋าให้แบบนี้อ่ะมีกระเป๋าข้างนี้ข้างเดียวนะคะ เนี่ยก็จะเป็นทรงตรงแบบนี้แขนสามส่วนคุณ เสื้อผ้าที่เป็นแขนสามส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะตอบรับดีไหมคะคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราใส่ในชิลๆก็ได้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใส่แบบไปธุระไปเที่ยวไปห้างอะไรเงี้ยมันก็ดูสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมคะด้านข้างเขาก็มีผ่าข้างให้นะคะ เป็นฟรีไซส์อกหน้าผ้า สี่สิบหก นิ้ว ดังนั้น คนตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้ เนื่องจากว่าผ้ามันมีความพริ้วทิ้งตัวนะคะ ก็สีเรามีสีอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากสีดำตัวนี้สีดำแต่มันก็ไม่ได้ดำแบบมืดมิดสนิทขนาดนั้นนะคะ เป็นดำที่ตัดด้วยลายดอกสวยๆแบบนี้ ก็ให้อารมณ์แบบว่าดูดีดูสุภาพดูผู้ดีเนาะสีดำเรียบร้อยดีนะคะ สีดำนี่ก็สวย เพราะว่าลายตัดที่เอามาตัดเนี่ยมันจะเด่นมากๆเลย หรือว่าจะเป็นสีเขียวแบบที่แม่ค้าถือนี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสดใสเนาะถึงมันจะเป็นเขียวแก่แต่ว่ามันก็ดูดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโทนรอบนี้มีแต่โทนเข้มๆนี่สีเขียวก็สวย หรือจะเป็นสีแดงแบบนี้คุณก็จะเป็นแดงแบบไม่ใช่แดงแป๊ดนะคะ เป็นแดงแบบคล้ายๆแดงเลือดหมูแล้วก็ตัดกับลายดอกก็สวยไปอีกแบบคุณสามสีนี่สวยทุกทุกสีเลยแม่ค้าบอกเลยว่าถ้าเลือกสีไหนก็เลือกยากเหมือนกันนะคะเพราะมันดูดีทุกทุกทุกสีเลย แล้วรุ่นนี้นะคะ ราคาเหมือนเดิมค่ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเก็บไปทาง สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าใครซื้อ สอง ตัวเราก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิม สอง ตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก็บไปทาง แปดร้อยสี่สิบ แล้วแม่ค้าก็ยังจะมี เสื้อผ้าที่ราคาประมาณนี้แม่ค้าเอามาให้คุณได้คละได้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเอออยากจะได้แค่ตัวเดียวสีเดียว แล้วไปคละกับเสื้อที่แม่ค้าใส่ที่แม่ค้าบอกว่าใส่แล้วมันชิลก็คือเสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นแขนเลยก็ได้ รุ่นนี้มีหลายสีมีทั้งหมดสี่สี เดี๋ยวแม่ค้าทำภาพไว้ให้อะพูดไปก็แบบว่าไม่เห็นภาพเนาะอ่ะอ่านี่ขนกันมาเลยค่ะคุณ อย่างรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในคอลเลกชันเสื้อสบายลายสวยนะคะ เสื้อสบายลายสวยอ่ะต้องบอกว่ารอบนี้เป็นเสื้อสบายลายสวยชุดแปดเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งแบบเหมือนกัน ก็คือเรามีสีเหลืออยู่สี ครีมสีขาวแล้วก็สีโทนปูนปูนตัวนี้อกหน้าผ้า สี่สิบสี่ นะคะเนี่ยอันนี้ก็เอาไปคละได้หรือจะเป็นชุดผ้าป่านแบบนี้คุณผ้าป่านแบบนี้ก็มีหลากสีนะคะเนี่ยอ่าเดี๋ยวแม่ค้าทำสีให้ดูว่ามีสีอะไรผ้าป่านก็ผ้าป่านก็ใส่สบายไม่ระคายผิวนิ่มพริ้วเหมือนกันนะคะอกหน้าผ้า สี่สิบหก ตัวอย่างต่อมาก็จะเป็นรุ่นนี้อ่ะอันนี้คุณก็ไปคละได้มีทั้งหมด สี่สีเหมือนกันนะคะตัวนี้อกหน้าผ้า สี่สิบเอ็ด นะคะนี่ก็สวยหรือจะเป็นรุ่นนี้แหละที่แม่ค้าใส่เนี่ยคือใส่สบายเนี่ยอกหน้าผ้าพิเศษมากๆคือ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ผ้าไม่หดสีไม่ตกด้วยนะคะเนี่ยเอาไปคละได้นะคะหรือว่าใคร อยากจะซื้อไปสี่ซ่าห้าตัวก็ซื้อไปได้เลยนะคะใส่สบายใส่ได้ตลอดทั้งปีเลยเห็นเป็นลายดอกแบบนี้นะคะแต่เป็นลายดอกที่ใส่ได้ตลอดปีเหมือนกันโอเคเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยนะคะว่ามีรุ่นไหนแล้วสอบถามแม่ค้ามาได้ที่ช่องทาง ตรงนี้เลยต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายของสงกรานต์แล้วนะคะจริงๆเสื้อรุ่นนี้มันไม่ได้ใส่แค่สงกรานต์หรอกคุณใส่ได้ตลอดปี โอเคไปแล้วค่ะ